วันที่รอคอยช่วยตอบหน่อยคือวันไหน วันนี้ที่สุขใจสมควรไหมให้คอยรอ วันพรุ่งยังไม่ถึง วันก่อนซึ่งผ่านไปหนอ ชีวิตมิรั้งรอ วันนี้ขอสู้ต่อไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามอันมีแนว อันมาอวดพี่อวดน้องจ้ะ นี่เลยจ้า มาดามก็ได้มาแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจ เป็นความภาคภูมิใจของมาดามที่ได้รับมื้อนี้ เป็นการที่ว่ารอคอยมานานแสนนานค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้แล้วขนลุกค่ะเว้าไปก็ขนลุกไปจ้ะ เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความที่ว่าดีใจกะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ทั้งอันในประเทศนอกประเทศเนาะจ้ะเนาะเทิงอันสปปลาวกะสู้ขู่สุคนที่มีส่วนเฮ็ดให้มาดามได้มีอันมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นความภาคภูมิใจหลายจ้ะ ดีใจปลื้มใจมื้อนี้มาดามกะบ่มีอีหยังมาฝากพี่ฝากน้อง มาดามเป็นคนที่ว่าเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะจ้ะเนาะเว้าบ่ค่อยเก่ง อันมาดามกะสิขอ อันเอาเสียงเพลงมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะกะเพลงอีหยังกะมาฟังกันเลยจ้ะ ให้เบิ่งอีกอีกรอบนึง อันนี้ของแท้จ้ะพี่น้อง ของแท้เลยจ้ะเด้อได้มาแล้วจ้า ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆอัน เอฟ ซี ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะมื้อนี้กะคำว่าขอบคุณมันก็น้อยเกินไป แล้วก็มาดามก็สิเอาเสียงเพลงมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นเพลงอีหยังเฮาก็มาฟังกันจ้า จวดๆกันเนาะจ้ะเนาะลงหากำงอนถึงหูมาก่อน ว่าน้องมีผัว ได้ฟังคำเว้า แล้วน้องอยากหัวไอ้ว่าถอนตัว คือสิบ่ทันไอ้หูบ่นะว่าน้องกะหลงฮักไอ้คือกัน หัวใจสะเทือนแขนขาจน อยากเข้าไปหา ย่านคนเขาซา ว่าน้องมันสัว คนเขา สิเว้าว่านอกใจผัวบอกกล้าเฮ็ดซัวคือคิดเอาไว้ ย้อนว่าสองเฮา นั้นต่างหูคนอยู่ข้างกายกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนา ลงหักผัวเขา คันเว้ากะยานผัวเฮาได้ยิน จำต้องกลืนกินกอดความเหงาบัดยามคิดฮอด คือสิดีใจยามผิดกับผัวหักอายมากอดได้แต่คิด ซื่อๆสันดอก บอกกล้าเสียงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดเมียไอเปลี่ยนใจเขาห่างเลิกลาน้องก็ปาผัวเป็นโสดขึ้นมา สิขาดอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าเหตุสั่งไอเป็นพ่อห่างน้องกาสิเอาเรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้ายินดีฮับเอาไอมาเป็นผัว ลงหักพวกเขา คันว่ากะย่านพวกเขาได้ยิน จำต้องกลืนกินกอดความเหงา บัดยามคิดฮอด คือสิดีใจยามผิดกับผัวหักอายมากอดได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดเมียไอ้เปลี่ยนใจเขาห่างเลิกลาน้องก็ปาผัวเป็นโสดขึ้นมา สิขานอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าเหตุสั่งไอเป็นพ่อห่างน้องกาสิเอา เรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้า ยินดีฮับเอาไอมาเป็นผัวเรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้า ยินดีฮับเอาไอมาเป็นผัว ค่ะ ขอบคุณสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ มาดามกะขอฝากอัน เสียงเพลง ขอฝากอัน ช่องมาดามบูดีเคไว้กับพี่กับน้อง อันไปโดนๆเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้กะ สวัสดีค่ะ